อะไรทำไมอันนี้พูดดีอ่ะ
มันเรารู้สึกครับ
อะไรนุ้ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ผมไม่ค่อยแอบรักอะไรอย่างนี้อะไรไม่ค่อยแบบ
มีแต่คนมาแอบรัก เอ
คนแอบรักก็ไม่มีครับ
เบ
ครับ ก็ พวก มันอาจจะไม่ใช่ feel เราก็ได้ครับแบบเวลาไปแอบรักใครบางคนแล้วแบบ
ไม่เคยแอบรักใครเลยเหรอไม่เคยแบบปลื้มใครเคยปลื้มปะ
ลืมแต่ว่าไม่ขนาดนี้ครับไม่ใช่เพื่อนตัวเองอะไรเงี้ย ไม่ว่าแอบรักมีครับตอนม.2 ตอนม.2 ผมไปแอบรักผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขาไม่เคยสนใจผมเลย
เนี่ยก็อิงอิงไม่ได้อิงอิงกันนะความรู้สึกได้
พวกคุณเคยไหมครับเคยรู้สึกแบบผมบ้างไหมครับ เดี๋ยวผมไปเล่าให้คุณฟัง
เอา อะไรวะ
ตอนม.2 ผมเคยไปแอบรักผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ว่าเขาไม่เคยสนใจผมเลย ผมก็กลับมานั่งทบทวนกับตัวเอง เอาแล้วนอกเรื่อง
<laughs> ประมาณนั้นน่ะกิมมิกอยู่ประมาณนั้นแหละ หาแบบ
มันบอกได้คุณแต่มันหายิงเข้าเพลงไม่ค่อยได้
พอยต์ นั่นแหละได้
ตอนม.2 ผมเคยแอบรักผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงที่สวยมาก แต่เขาก็ชอบผู้ชายคนอื่น แต่มันจะเหนื่อยตรงไหนเนี่ย ใช่ไหมครู
มันเหนื่อยสิเหนื่อยกับการที่ต้องรอคอยใครบางคน
คุณเคยรู้สึก
คุณเคยรอคุณเคยรู้สึก
คุณเคย
คุณเคยต้องรอคอย
งั้นก็เข้าแค่นี้พอแล้ว คุณเคยเหนื่อยกับการรอคอยใครบางคนบ้างไหมครับ
คุณเคยต้องเหนื่อย
คุณเคยต้องเหนื่อยกับการรอคอยใครบางคนบ้างไหมครับ ปังขึ้น
นี่น้อยไปปะ เคยไหมครับ
ไปกับย้ายเปล่า
เคยไหมครับคุณเคยต้องเหนื่อยกับการรอคอยใครบางคนบ้างไหมครับ เราอยากจะบอกว่า เราเหนื่อย
เราก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันครับ
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
อะไรอย่างนั้น อีกทีอีกที
คุณเคยต้อง เหนื่อยกับการรอใครบางคนบ้างหรือเปล่าครับ
ลอยคอ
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 คุณเคยรู้สึกต้องรอคอยใครบางคน
คุณก็รู้สึกเหนื่อย
คุณเคยรู้สึกเหนื่อยกับการรอคอยใครบางคนบ้างไหมครับ
คุณเคยรู้สึกเหนื่อยกับการที่ต้องรอใครสักคนบ้างไหมครับ
รอคอยใครสักคนบ้างหรือเปล่าครับ
รอใคร คุณเคยรู้สึกเหนื่อยที่ต้องรอใครสักคนบ้างหรือเปล่าครับ เราเองก็เคยมีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันครับ
ไอ้ยา
เอาใหม่
ได้แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เกือบแล้ว
ไปเลย
คุณเคยรู้สึกเหนื่อยที่ต้องรอใครบางคนบ้างหรือเปล่าครับ เราเองก็มีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันครับ
โอ้โห
Yeah! Hey!
เต๋าอยากจะบอกว่าก็ได้
Yo!
เต๋าอยากจะบอกว่า เอาใหม่ เพิ่มหน่อยดิ
เรายืนพูดกับใครดีกว่า
ดีกว่าเคยไหมครับ
เคยไหมครับ คุณเคยเหนื่อยที่ต้องรอใครสักคนบ้างไหมครับ เต๋าอยากจะบอกทุกคนว่า เต๋าก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกันมาก่อนครับ เต๋าก็เคยเป็นแบบนั้น
นั้นมือ
เต๋าก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกันครับ
แต่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันครับเอาใหม่เอาใหม่
คุณเคยไหมครับคุณเคยรู้สึกเหนื่อยกับการที่ต้องรอใครสักคนบ้างหรือเปล่าครับ เต๋าอยากจะบอกทุกคนว่า เต๋าก็เคยเป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับ
ประมาณนั้นเอาล็อกดีๆล็อกดีๆเกือบแล้วเกือบแล้ว เว้นจังหวะอีกนิดนึงครับ คุณเคยอะไรนะ
คุณเคยไหมครับ คุณเคยรู้สึกเหนื่อยที่ต้อง
ถามหลายรอบแล้ว
รอใครสักคนบ้างหรือเปล่าครับ เต๋าก็อยากจะบอกทุกคนว่า เต๋าก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันครับ
Yes นะ เอา อ่อนไว้ไง อ่อนไว้ไงโอเค again please
เป็นแค่นอนไร้ค่า
Again again อีกทีเข้าเพลงแล้ว
คุณเคยรู้สึก
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง หายใจลึกๆ ไป
คุณเคยรู้สึกไหมครับคุณเคยรู้สึกเหนื่อยที่ต้องรอใครสักคนบ้างหรือเปล่าครับ เต๋าอยากจะบอกทุกคนว่า เต๋าก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันครับ เจอเธอทุกๆครั้ง พร้อมรอยน้ำตา กับความทุกข์ที่มีมา
ดีกระชับ
ที่มาระบายเมื่อคนที่เธอรัก
อารมณ์
เขาไม่เคยแคร์ และเหมือนโดนเขารังแก อยู่รำไป ไม่อยากจะถามเธอให้เสียบรรยากาศ ว่ารักตัวเขามากมายสักเพียงไหน มีเพียงคำถามเดียวที่ฉันไม่เข้าใจ
อย่าหลับตาบ่อยอย่าหลับตาบ่อย
สิ่งที่ฉันนั้นห่วงใยและอยากรู้ เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใย เหนื่อยไหม กับที่ต้องร้อง
อย่าหลับตาบอยอย่าหลับตาบอย
ให้กับเขาที่เธอปักใจ แต่เขาไม่เคยรับรู้เลย เธอ
ดึงไหม
เข้าใจ